ความปลอดภัยเข้าใจไว้ไม่เสียหลาย
บี คิดว่างานก่อสร้างอันตรายหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน เราว่าคงไม่มั้ง
สงสัยอะไรกันครับ เสียงใครอะ สวัสดีครับ พี่ชื่อว่าเซฟตี้นะครับ พี่มีความรู้ด้านความปลอดภัยในงานก่อสร้าง มีอะไรจะถามกันหรือเปล่าครับ บอกผมทุกเรื่องที่เกี่ยวกับความปลอดภัยเลยนะครับ ได้เลย งานก่อสร้างในประเทศไทยได้ก้าวรุดหน้าและเพิ่มปริมาณขึ้นมาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเงาตามการปฏิบัติงานในงานก่อสร้างก็คืออุบัติเหตุ ซึ่งการเกิดอุบัติเหตุในแต่ละครั้งก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินอย่างประมาณค่ามิได้ ความสูญเสียจากงานก่อสร้างในประเทศไทย ได้ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นทุกขณะ ดังนั้นการป้องกันอุบัติเหตุและการลดอุบัติเหตุจึงเป็นเรื่องที่ต้องรีบเร่ง และให้มีการปฏิบัติอย่างจริงจัง ทั้งนี้เพื่อลดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินที่อาจจะเกิดขึ้น
น้องๆก็เข้าใจถึงความสำคัญของความปลอดภัยกันแล้วนะครับ ตอนต่อไปพี่เซฟตี้จะพาน้องๆไปรู้จักกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้าง จะเป็นใครกันบ้างนั้น รอติดตามชมกันนะครับ